พักผ่อนสบายใจน่ะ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 
น้ำพริกล็อตสองส่งวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเช็คนะครับ เลข tracking นะครับ ส่งพรุ่งนี้แล้วเราก็จะเปิดรับล็อตสามกันต่อเลยนะครับ
หลา เออมีคนถามว่านี่ปลาสลิดคลอดเมื่อไหร่
ล็อตสาม
คลอดแล้วสาม
ใช่ add ไลน์ไปรอเลยครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ
มาทำไม แกตั้งนาน ไปให้ไกลตัวฉัน มาพอดีสวัสดีไม่จุดหมาย นายใช่มาเชิญอ่าน
ก็เดี๋ยวเราลงไปเช็คของกันดีกว่า ตอนนี้ไม่มีเสียงร้องเพลงแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาอยู่กันนะครับ รอรับน้ำพริกได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ใครที่ ไม่รู้ว่าจะสั่งน้ำพริกยังไงนะครับ ก็ add ไลน์ไปรอกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะเปิดรับออเดอร์ล็อตสามแล้วนะครับ มีน้ำพริกปลาสลิดแล้วก็ ปลาอ่าเป็นคั่วกลิ้งปลาสลิดด้วยนะครับ ในล็อตสามเย่ กระปุกละแปดสิบเก้าบาทครับ ทั้งน้ำพริกปลาสลิดแล้วก็ คั่วกลิ้งปลาสลิดเลยนะครับ คิดถึงนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ แต่ไว้เจอกันเนาะ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาทำบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวแบงค์จะมาชี้แจงรายละเอียดให้ทราบกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาคุยกันนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
สวัสดีครับ จุ๊บ